สวัสดีครับ หลังจากที่ได้ทดลองขี่ SUZUKI AVENIS ครับ ในเรื่องเครื่องยนต์นะครับ 125 ซีซี ระบายความร้อนด้วยอากาศ ขี่สนุกช่วงประมาณสัก 60-70 ครับ จะขี่สนุกมาก เรื่องช่วงล่างดีครับ นุ่ม เบาะนั่งนุ่ม เรื่องเบรกเป็นระบบคอมไบก็เบรกดีครับ อยู่ดีใช้ได้ เรื่องอัตราบริโภคน้ำมันอยู่ที่ 50 กิโลเมตรต่อลิตรได้ครับที่ผมขี่ได้ ไฟหน้าไฟท้ายสว่างมากครับ นี่ครับมาดูครับ 50 เนี่ยครับทำได้ดีมากประหยัดมาก เก๊ะเก็บของครับ ลึกฝ่ามือหนึ่ง อีกด้านหนึ่งก็ฝ่ามือหนึ่งเหมือนกันครับ มีช่องชาร์จให้หนึ่งช่องนี่ครับรวมๆขอบคุณทางซูซูกิมากนะครับ ที่ให้รถมาได้ทดลองขับ 1 วันเต็มๆ สวัสดีครับ